Hawk out. Wall raised.
Tower ไป
ไม่มีว่ะ
Tower ไหวอะมาพี่เอ้ยพร้อมยัง
ไหนละ
เข้ามายังเข้ามายังมาพี่เอ้ย
มามา
ไป สวยสวยสวยพี่เอ้ยสวยเฮ้ยมาตัวนึง
Down A.
โอ้โหพี่เอ้ยข่าวมาก
สองตัวอยู่ด้วยกัน
ไปกำลังไปกำลังไป
เจ็บใจเย็นเพื่อนมีบูมบอท เฮ้ยใครสโมวะ
สมองมันนี่ว่ะไอ้สมอง
สวยกล้าใจเย็นเพื่อนล่าสุดอยู่ข้างหน้าเองเลย
ในบอมเพื่อนในบอม
นากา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 
มาดิมา
อุ้ยสวยกล้าสุดยอดเพื่อน
Well, this suit is ruined.
ให้มันคิดว่าผมจะวอลบีลองตา
เฮ้ยนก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 เฮ้ยสตัน
มีช็อตเคลียร์
มาดิ
เฮ้ยเข้ามาแล้ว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 นะสวยเจ็บสวยเพื่อนเจ็บใจเย็นเพื่อน
มีตัวมีตัวมีตัว
ระวังห้องน้ำระวังห้องน้ำไม่มีใครดูห้องน้ำครับ
เข้าแล้ว
One enemy remaining.
ระวังสวยช็อตช็อตช็อตตัวท้ายสวยครับ
ลูกตองกู
พี่เอ๋ยพี่เอ๋ยหาข้าวบีลองไว้พี่เอ๋ยหาข้าวบีลองไว้
ได้ได้ได้
ยกเลิกยกเลิก
ผมชิดซ้ายออกเลย
สองตัวสองตัวสองตัว
รอให้อยู่รออยู่เจ็บรออยู่เจ็บ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมว่ามันจะตันพี่
พร้อมยังพี่
ฮะเฮ้ยนายเอ
บีลองมาบีลองมาใจเย็น
นายเอตุน
ไปเชื่อผมด้วยพี่
เฮ้ยหน้าฮุก้าตัวหนึ่งมั้ง
บิมด้วยเขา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 
ตายตัวนึงรอก่อน
Spike down B.
ของไม่เยอะใช่ไหมพี่เอ๋ย
เฮ้ยเอมาแล้ว
โอ้เดียว
ตาย เมื่อกี้
One enemy remaining.
สวยกล้าใจเย็นเพื่อน
เปิดนี่ไง
รอก่อน
อยู่ช็อตตัวอยู่ช็อตตัว
อยู่ช็อตใช่ป่ะ
คิดว่าเฮ้ยห้องน้ำมา
ห้องน้ำเหรอโอเคเรื่องเพื่อนเดินมาช็อตแล้ว
ดันเข้ามาว่ะ
โอเค
ดันเข้าไปทีทีเลย
โอเค
ตะกร้ามันแม่นด้วย
เหมือนเหมือนจะไป A ว่ะเอ้ยไป B
สวยกล้า
โอ้โหหวานหวาน
ถ้าถ้า
ไปสองร้อยคิวจัด
ถ้าถ้าเกิดมันเอาบอกนะ
เนี่ยโคตรเท่
Thirty seconds left.
เอาเอากดดันได้เหยมันคิดว่าเอา A นะ
โอเค
เดี๋ยวว่าไปเดี๋ยวว่าตามไป
ช็อตอย่างงี้บัสมันเคยพลาดที่ไหน
เฮ้ยหลังบอมหลังบอมเอหลังบอมเอ
โอเคโอเคกำลังไป
ตาย
ดูดิเลย
<laughs>
นิ่ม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 
โอ้ไม่ทัน
พี่บูมได้แล้วรอบนี้พี่ลอง
สวย
เฮ้ยมันระวังมันกลับไปเอาหลังนะ
มันกลับไปได้นะมันกลับไปได้นะ
พี่ล็อกขวาอยู่โอเคสวยอยู่สวยอยู่
มันกลับบีไม่ได้พี่
โอเคสวยแล้วตอนนี้
รออยู่
พี่บูม
อย่างเดียวที่
เออ
แพ้คือมาจากฐานมัน
เฮ้ยชิบหายโลจัดโลจัดโลจัดอันตีไหนวะไอ้สัตว์
ผมต้องวาร์ปกลับเข้ามาแล้วนะช็อตเข้ามาแล้วนะขาวมากเลยเฮ้ย
มีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
Remaining.
default default
เฮียเอ้ยสัตว์ smoke หมดพอดีกูตกใจ smoke หมดพอดีมันตกใจเฮียมันมันยืนทำเฮียอะไรอยู่กูงงอ่ะ
ไม่ไม่มึงเรียกกูทำเหี้ยอะไรกูก็คิดตั้งนานเรียกพี่บูมแล้วก็เงียบ
sorry พี่ไม่จะเรียกว่าพี่ smoke ได้ไหมเออแต่พี่ smoke พอดีไงผมเลยไม่ได้พูดขอบคุณมากขอบคุณมากพี่
กูเตรียมตัวอยู่
ไม่เราแค่นี้มันต้องถึงดงถึงด่าอะไรกันเลยเหรอพี่
ไม่ได้ด่าเนาะ
อ๋อโอเค
ไม่เคยด่าทีมเรา
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยดันเองนะ
ทีมเราแค่แซวกันแรงไปหน่อย
ผ่านแล้วยิงแคปมันไปแล้ว
มันเหมือนกล้าเข้ามา
สวยพี่สวยอย่างนั้นสวยเลย
โอ้โหยิงไม่โดนนี่มีชุบด้วยสัตว์กูเฮี้ยมากเลย
โอเคพี่
อันนี้คือเล่นเสียงนะครับอย่าทำตามนะครับน้องอย่าทำตามนะมีชุบด้วย
พี่โฮยเอ้ยพี่ไปแล้ว
ผมดูมุกได้อยู่พี่
กล้าดู
พี่บุ
ไม่สโมก
พี่เอ๋ยปล่อยอติได้พี่เอ๋ยระวังมาอติพี่นะ
เฮ้ยมันเข้ามา
เข้ามาแล้วพี่เอ๋ยแฟดได้
ไม่ได้แล้ว
สวยพี่เฮ้ยด้านหลัง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
หลังแบ็คไซด์
เฮ้ยชิไม่โดนได้ไงวะ
Spike planted.
เฮ้ยแม่งดาวมันดาวกับกล้าชัวร์ไอ้เชี่ยเนี้ยมันซ่าจริงสกากอตอะเห็นปะน่าน่าทำวิ่งไอ้สัตว์
ดูเดินอ่ะ
มันกระโดดดูอยู่หัวแตกแน่แน่ใจนะมันกระโดดอะโอ้โหกระโดดเร็วมาก
เจ็บเจ็บดิ้งเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้สวยแล้วสวยแล้วในไทยไม่แบดเลยอันนี้ไม่แบดเลยผมเองเลย
เฮ้ยมีมี
เจฟเก็บมันติดแล้วเหรอวะ
โอ้เดียว
ไม่ได้มันทำไปแล้วนะ
มัน มันอมไปแล้วเพื่อน
บิมกับนีออนมาลอง
โอเคเฮ้ยบิมนีออนโอเค
ด้วยบีด้วย
เจฟมากูเจฟ
สโมกได้ปะ
เจ็บเจ็บ
เอาอะไรวะ
เจฟมากูเพื่อน
สโมกไหนพี่
สโมกบีลองสโมกบีลองเฮ้ยมันถอยไปไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
เราวิ่งไปวัด
รอก่อนเดิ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 นเพื่อน
อยู่อยู่
สโมกกับพี่
เฮ้ยสกายไม่มีแล้วเจฟสกายหายไปแล้วสกายหายไปแล้วผมได้เอแล้วผมได้เอแล้วฟังผมนะ
โอเค
ตายตัวนึง
มันจะเข้าพี่มันจะเข้าว่ะ
เจฟถอยมาเพื่อน
ที่ดูบนหัวอยู่กัน
ไอ้ฮุก้ามาฮุก้าพี่
โอเคโอเคโอเค
ฮุก้าสโมกเลยพี่สโมกเลย
สโมกสโมกสโมก
อะไรเงี้ย
เข้าวาร์ปไหม
เดี๋ยว slow ไป slow ไป slow ไป
บัสพี่ rotate น้อง
โอเคพี่
กลางน่ะ
สวยพี่เอ้ยมีมีตัวนึงใจเย็นพี่เอ้ยจะตายพี่เอ้ยจะตายนะสวยพี่เอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอเคโอเครู้เรื่องรอรอได้รอวางรอวางเอาชัวร์
เอาซีทีไม่ได้
พี่เอ้ยมาฮิวได้พี่ ระวังระวังระวังนั่นพี่สวยมุมดีพี่
พี่ปิดมุมรอนะ
โอเครอแม่งวางเฮ้ยหน้าผมเฮ้ยเฮ้ยหน้าผมเลยที่ขวาตายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ยังเป็นเพื่อนกูเลยยันแม่ตกใจจริง
ใช่พี่ควันไปละ
ปาดเลยเหรอโอเค
เฮ้ยระวังเอนะบีไม่มีเลยไม่มีเลยมาเช็คห้องน้ำไหม
มันตายแล้วเจฟ
มัน
โอเค
ห้องน้ำสกาย
สวยสองตัวสองตัวสองตัว
บีสกาย
ปล่อยปล่อยปล่อยได้พี่ปล่อยแล้ว
เพื่อให้ผมวอลฮุก้าไว้นะพี่โอเคโอเคโอเค
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวยสวยสวยเจฟเจฟสวยเพื่อนมีตัวนึงสวยเจฟเพื่อนเออมาแล้วสัตว์เอาคืนหน่อยวะเฮียแมปแรกโดนไปเยอะอยู่
สวยก้า
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันมา
ไม่พี่พี่ไม่ให้ผมไปวอลเบรกสโลสักทางเราไม่ไม่หรอ
นีออนมันจะวิ่งมาแบบเบรกแตกเลย
มันรู้มากไอ้เหี้ย
อยู่ด้วยกันต้องเชื่อใจกันพี่
เอาไปสตรีมเลยสตรีมเลยสัตว์ไม่ต้องล้ำอะไรเฮีย
มันเอาอีกแล้วห้อง
นั่นไงว่าตายเพื่อน
หนึ่ง
ถอดได้ถอดได้
ไปละเจอกัน
เจอกันพี่ไม่มี
เฮ้ยเข้าวามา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 
แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยอะไรจอร์จยังไม่เข้านะ
มันเข้าไปแล้วนะซีทีแล้ว
เฮ้ยมันวางตัวนึงใครวะ
ไม่ไม่ผมเองผมหนีผมหนีผมหนีกลัว
อยู่ไหนวะเฮ้ยใจเย็นมีชุบมีชุบ
สองตัว
สองไอ้เหี้ย
โอ้ยช็อตอีกตัวนึงโอ้โหตายห่าแล้วไฟ
วางให้ทีทีก้า
ใช่ไหมไม่โดนหัวได้ไงวะเมื่อกี้
มันรู้
เฮ้ยทีทีไปเอาแล้ว
ต้องขึ้นเฮฟเว่น
เฮเว่นได้มีเนต
เจ็บหนึ่ง
โอ้สวยแล้วเจ๊เพื่อน
ที่นี่มันไม่โผล่สักที
ไม่เมื่อกี้เราเราอยู่ซีทีสองแล้วโดนได้ไงวะมันดันออกมาให้เวอร์เหรอ
ทีละตัวโดนทีละตัว
อ๋อ
อันนั้นผมบอกแล้วนะอันนั้นผมบอกแล้ว
อ๋อเออใช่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 กล้าบอกแล้วกล้าบอกแล้วช็อตเสียงช็อตเสียงช็อตมี ulti เฮียนะโหเฮียบีม ulti เอช็อตชัวร์
รออยู่
เฮ้ยห้องน้ำเคลียร์
ไม่ระวังที่ตรงนี้มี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 
เดี๋ยวรอ retake B นะเมียนติ
มาเคลียร์ช็อตพี่
น้ำแข็งลองแตกว่ะ
เด้งบนนี้อยู่
สวย
หายแล้ว
ผมว่าข้างในมัน
ผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยพี่เอ๋แล้วผมไปช่วยพี่เอ๋แล้วนะ
แฟด
ยังไม่เข้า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  พี่เอมันเดินเข้ามาได้ปะ
เฮ้ยบี
มีต้องมี time มี timing ที่
บีป่ะเนาะ
thirty seconds.
โอ๊ยโอ้เข้ามาใน bomb site B
อยู่ใน site ปะ
เอออยู่ใน site อยู่ใน site อยู่ใน site
กำลังไปเดี๋ยวได้พี่
พี่มีแฟลชมีไหม
ไม่ทันละจะรักไก่
สวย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 
สองตัว
ผมล็อกนี้อยู่
Spike planted.
โอ้ยเชี่ยนี่
ชี้ขวาชี้ขวาชี้ขวาตัวนึง
สามแปดผม
เฮ้ยระวังนั่งอยู่ default นะ
นีออนเข้า warp มานะ
โอเค
แป๊บนึงนะพี่เซตกัน
Last player standing.
เอโบตัวนึง
เดี๋ยว
ลูก้ากับไอ้เฮียนี่แหละ
หนึ่งนัดพี่
โอ้สวยแล้วสวยแล้ว
ตายตาย
บีมี
default จัดเลยเนี่ย
เฮ้ยได้ห้องน้ำว่ะเพื่อน
มันมานี่พี่มันมานี่ไอ้พวกนั้น
สกายอยู่นี่สกายอยู่นี่เมื่อกี้ล่าสุด
พี่สู้นะรอบนี้
ได้พี่
โอ้โหโดนเม็ดเดียวไอ้สัตว์อยู่บนวอลมันวิ่งยิงหัวกู
ไม่จับ
ผมจะปาดนะพี่
โอเค
พี่แปดปะ
นี่
แปดเลยพี่
เอาตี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 สวย
Got your trail.
เฮ้ยมันตีมาเหมือนกัน
เฮ้ยอยู่นี่อยู่ซ้ายนี่
โอเคโอเคเอาเจ๊เพื่อน
เอช็อต
เข้าเอ
ไอช็อตไอช็อตไอช็อตเข้ามา มันหมามาหมามาข้างหลังโอ้โดนแดกอีกเคีย
ช่วยครับ
อยู่อยู่ห้องอะไรป่ะ
ห้องน้ำมีใช่ปะ
น้ำมีตัว
ผมดูห้องน้ำให้
ห้องน้ำขวามือโอ้ยูฮอตัวนึงสวย
เราก็ห้องน้ำใช่ไหม
วางอยู่ตัวนึง
ห้องน้ำตายแล้วห้องน้ำตายแล้ว
Spike planted.
ตัวห้องน้ำตายพี่
ไอบีดมี ulti นะบีดมี ulti นะ
default เคลียร์
เคลียร์หมดเลยอยู่ short อยู่ short เว้ยอยู่ short อยู่ short
รอตีพี่
มันเล่น ulti แน่เลย
โอ้โหโคตรยากใช้หมา
โอเคสองตัว
ผมจับให้
โดนตันโดนตัน
สวยก้าได้อยู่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 
ผิวจัด
Last player standing.
มันปาดที่ท้าย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไปแล้วจ้ายึดแม่ เพื่อไม่ได้เกิดสักทีพี่เอ้ยมาแฟนหลอกพี่เอ้ยมาแฟนหลอก
แฟดให้มันหันนะ
ช่วยมันไป
กูมีชุบมึงไม่ต้องห่วงกูลำรอเนี่ย
เออ
กูอยากฟ้อนหมอลำเต็มที่แล้ว
ไม่ต้องพับนะพี่เอ๋ย
As one.
เดี๋ยวผม
เอาอีกลับมาด้วยนะเดี๋ยวเหงา
เฮ้ยขวาขวา
ไปสัตว์มีตัวนึงมีตัวนึงเอาแม่งเลย สวย
สวย
ตัวนึงตัวนึง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนไม่เป็นไรไปช่วยช่วยช่วยหน่อยโอ้โหเฮียเอาดี
ห้องน้ำ
ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยอยู่อยู่กล้ากล้ากล้าทันทันทันหน้ากล้าแหละ
เฮ้ยมันไปพี่มันไปฝั่ง
Last player standing.
โอ้โห
วางเป้าไอ้หน้าหี
ร้อยยี่สิบ
บอมอยู่
ไปขวาแล้วไปขวาแล้วไปลองแล้ว
เยี่ย
แม่งเหลือสี่ยิงไปยี่สิบหก
พี่ยิงไปเท่าไหร่นะ
Enemy
สวยสวยสวย bomb drop bomb drop bomb drop
Spike down A.
สวยก้าสุดยอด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 
เหี้ยวาร์ปนี้ทีเด็ดว่ะ
ที่ขวาใกล้นะระวังนะ
โอ้โห
ไม่มีว่ะ
ตันแล้ว
โอ้มาแล้วว่ะ
มาบีลองเมนบีลองจะเข้านะระวังนะเมื่อกี้มันจอดแล้ว
โอเคเฮ้ยดักอยู่เหรอ
ดักอยู่
เออมันโฮอยู่
โหยากว่ะพี่ผมไปไม่ได้
เดฟเอายูฮอไปเลยไอ้บูก้าเลยไอ้มันสโมกไอ้มันหมา
ตัวเดียวนะสกาย
สกายสกายตัวเดียว
ดูไหนชาวเวอร์เหรอ
ไม่
นีออนบีลอง
วางบีว่ะน้อง
วางเบียร์เหรอ
วางบีแล้ว
Spike
เฮ้ยไอ้เจไม่ได้ยินเหรอไอ้สัตว์
planted.
ตัวเดียวตัวเดียว
ได้ยินยังมีสโมกสองเมตรได้อยู่ได้อยู่รอรอเดี๋ยวสโมกลองให้สโมกลอง
มายัง โอ้โหสองเป้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไป
ได้พี่
ซีทีสองตัวเลยซีทีสองตัวเลย
เอาไปหนึ่งหมื่น
ผมมึนมากพี่
Last player standing.
โอ้พี่
Team Ace.
นายทายนายทายไม่แบดวะ
พี่ผมแม่งใจแบบว่าโคตรโหดเยี่ยมเลย
เจ็ดห้าอยู่ได้อยู่
จัดไป
พร้อมยัง
ถ้าเจฟเคลียร์ไม่ได้เราสโมกคูก้า
เฮ้ยเราเล่นหลายคอมก็ดีนะพี่แบบอีกฝั่งแบบงง
เขาจับทางไม่ได้เหรอเราก็เริ่มจับตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะกัน
ปาดปาดสองตัว
ไปใจเย็นใจเย็นรอก่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วตายเฮ้ยเข้าไปแล้ว
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
Healing you.
สวย
ตายตายตายใจเย็นรอก่อนซีทีมาปะ
ใครตดไว้เหี้ย
หลังมาได้นะเว้ย
อาจจะมาไวได้นะไม่มีเลย
พอไปแล้วใช่โอเค
เฮ้ยบีดบีดบีดตัวนึงช่วยหน่อย
ไปพี่สโมกให้
One enemy.
ตายพี่
สวย
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเมตาดันบีดันบีลองกันเหรอพี่ต้นเรา
เฮ้ยมันควันหมดรอบ
เอาหมาให้หมาให้ตัวหนึ่งบี
เช็คเช็คซ้ายหน่อยหัวซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
พี่พี่มาดันมาพี่
ไอ้บ้า
หลังดันพี่หลังดันพี่ดันพี่
ช่วยบัสหน่อยช่วยบัสหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวยสวยสวยมีตัวนึงสวยมีตัวมีตัว
หลังให้อยู่คิว
ดูซีทีออกให้อยู่
วาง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 พี่
เฮ้ยหลังหลังก็หลังหลังก็
ได้
เดี๋ยวพี่
ได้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 มีลองได้เลยดูฮุกก้าไว้พี่
ลองพี่ลองลอง
One
โอเคสวยตายเฮ้ยมันฟันฟันในวอลฮุก้าอยู่อะเฮ้ยกูเหลือสี่นัดนี่ทำเฮียอะไรนี่สัตว์
เออเหม็นตดไปเหี้ยใครตดวะพี่นิกเหรอ
กล้ามาเดินไปหากล้าแน่เลย
หายวะพี่หายวะ
เฮ้ยชิบหายแล้วโดนตันบูม
ช่วยด้วยเพื่อน
เฮ้ย ช่วยด้วยเพื่อน
We know what we're doing. Trust each other and we'll be fine.
เฮ้ยเหมาเหมาเหมาไว้มากเลยเพื่อนโอ้มันตันมาวะ
โอ้
จัดอะมัน
ไประวังระวังดันมาระวังดันมา
อ้าวเดี๋ยวแผดขวา
เฮ้ยมันวาร์ปแชมเบอร์นี่แชมเบอร์นี่
ไปเลย
บีบีบีตัวนึง
เยอะว่ะผมว่านะ
เออเยอะจริง
ขวาขวานี่มั้ง
เฮ้ยเนียนตันเนียนตัน
สองตัวสองตัวสองตัว
สามตัวอีก
ตาย
สองตัว
สองตัวอยู่หุก
เฮ้ยโยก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 
เข้าวาไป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 
ไหนเราวัดไม่ได้
เฮ้ยพี่เอ้ยทริปเปิลตัวนึง
ไม่ได้ไม่ได้ตายละ
ตาย
สวย
ไปเฮ้ยกลับเอได้หรอวะบัสว่าไงเอ
ไม่ได้พี่แป๊บนึงผมทำเสียงวิ่งก่อนอุ้ย
ซีทีว่ะให้คมว่ะ
บัสสองตัว
รอก่อนพี่
กล้าอีกได้ไงวะ
เดินเดินเดินมาพี่บุ๋ม
เออกูปล่อยเสียงได้อยู่อยู่ไกลกำลังมาบัสไม่ทัน
โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเดินหายก่อนนายหีนี่มันต้องเล่นนี่แหละตรงนี้แหละ
น่าอยู่หอตัวหนึ่งวันหรอ
ไปเดินไปซีทีไปไปไป
โอเคพี่รู้เรื่องรอแป๊บ
Thirty seconds left.
รอห้องน้ำนะพี่บุ๋ม
กูวางนี่นะ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บพี่
มีวอลบัสมีวอล
บัสวางยังน้องเดี๋ยว
วางเลยพี่วางเลยวางเลย
โอ้สวยสัตว์เลยบัสเพื่อน
เห็นภาพ
พี่เป็นเคลียร์หมด
เบนเลยบัสมันเก็บสามเลยตอนนี้
แฟดซีทีมา
ที่ดูแค่ตรงนี้ดีกว่า
มันยิงวอลพี่
เฮ้ยพี่ไปเอาซีทีด้วย
เคมามามา
ระวังระวัง
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำตัวนึงโอ้โอ้ยยึดแม่สัตว์ซีทีมาตัวนึงพี่โอ้ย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 
มาดิ
โอ้โหนายทายพี่บูม
เท่าไหร่วะน่ะ
โอ้ยยึดแม่แม่งให้กูเฮ้ยกูโดนแต่ละช็อตวันนี้กล้าแป๊บนึงนะลองชิดซ้ายลองชิดซ้ายเราก่อน
บิมบิมบิม
รอรอรอแป๊บนึงกะ
มันใช้สามลูกเลย
ผมเน็ตเคลียร์ขวาแล้วเคลียร์ซ้าย
สามลูกเลยเหรอ
เอาให้เอาหมานำเปล่า
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้เหรอเฮ้ยชิดซ้ายชิดซ้ายเว้ยชิดซ้ายเว้ย
ใช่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 
รอแป๊บนึงคนไฟมา
เจ็บเจ็บเราโดดไปเอากันเจ็บเราโดดไปเอา
I've got your trail.
รอรอยิงรอยิงรอยิงกันติรอยิงกันติเดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดไปเอา
พี่สมองหน่อย
เจ็บไปเจ็บ
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาเอาเอา
เอามามา
หลังพี่พี่
ไปมีชุบกูมีชุบฮูก้ามาตัวหนึ่งไปวอมาเพื่อน
พี่ชุลมุนไปหมดแล้วพี่ตอนนี้ชุลมุนไปหมดแล้ว
ทะลุทะลุหลังซ้าย
โอ้ยเหี้ยลูกซัดหมดเลย
Thirty seconds left.
สวย
One enemy
ซีทีซีทีตัวท้ายซีทีตัวท้ายโอ้ยเจ็บเน็ตเฮียอะไรสัตว์
บัตรบอมเฮ้ย
ใช่เหรอผมมีบอมอ่ะพี่
มึงไปไหนนะ
เอ้าเฮียวิ่งเพลินมาพี่ sorry
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
วิ่งเพลินไปหน่อย
แต่กูเอาโค้ดยิงกับบาลมันสองเม็ด
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยบัตมันวาง
ชัมเบอร์ชัมเบอร์ชัมเบอร์ใช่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 
มามาบัตมา
มามาใช่ไหมพี่ใจเย็น
บิมอยู่นี่บิมอยู่นี่
โอ้สวยมีตัวมีตัวพี่บิด ตายยังตายยัง
นีออนห้องน้ำนีออน
ซ้ายซ้ายซ้าย
ว้ายเฮียนายหีตายยากจังสัตว์
บิมอยู่นี่บิมอยู่นี่บิมอยู่นี่
เฮียเกือบไปแล้วกู
บีสุดท้ายนะ
บิมอยู่ไหนบิมอยู่ไหน
อยู่บีบีสุดท้าย
โอเค
เฮ้ยใครออนตีเปล่าเยอะไหม
ได้แล้วได้เต็มแล้วเต็มแล้ว
เจ๊ไปเฮียกูต้องหาอันนี้เว้ย
หาปืนหาปืน
หาดิหาดิ
เหี้ยเอ้ย
นายหีตายยากจัง
วัดไปดิหาหาหา
อายุฮะอายุเพื่อน
หาตีหน่อย
Healing over here.
บ้ากูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องเป็นหัวกู
ต้องมีผู้เสีย
กูกะไว้แล้วล่ะ
ตีไง
กูกะไว้แล้ว
มีอันติมีอันติสกายนะ
กูกะไว้แล้วเฮ้ยบีดเมียตินะใจเย็นนะบิมมีด้วย
เฮ้ยดันดันดัน
ตายตัวนึงตาย
ไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำไม่เคลียร์
โอ้โห
เฮ้ยจริงจริง
ทะลุออกมาโดนบีมันอยู่บีมันอยู่
โอ้ชิคขวายไอ้เหี้ย
กล้าไหมดิ
สวยห้องน้ำห้องน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Last player standing.
ก้าวให้หมดก้าว
Spike down
กายหมด
A.
เหี้ยบิม
น้ำนึ่งของน้ำ
ยี่ห้อไหนเนี่ยไอ้สัตว์
น้ำนึ่งโต
I have the spike.
One enemy
สวยเพื่อน
remaining.
ตะกร้ามันแม่นนะเด็ก
มันไหวกับกายไหน
Spike planted.
นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้เฮ้ยไอ้เฮียนิ่งไปนิ่งไปสัตว์ไอ้เฮียนิ่งไปอุ้ยเฮียกูได้ยินเสียงฝั่งนู้นแป๊บนึงนะมันกดพูดในเกมเหรออีกราซูไมนิดหน่อยดิสไก
แปลว่าอะไรแปลว่า
ร้องเลยเหรอ
โดดลงไป
เฮ้ยมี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 ลองแฟดลองแฟด
มีมีมีตัวมีมีตัวมีดันแล้วมีดันแล้ว
ตัวบีพี่ตัวบี
Spike down B.
เฮ้ย
ไปแล้วเอ๊ะเอ๊ะกลับไปแล้วพี่
They are so
เออในบีสองตัวพี่
เฮ้ยหลังมาพี่เลย
เฮ้ยหลังตุ๋ย
Here.
ผมล็อกนี่ให้พี่ผมล็อกนี่ให้ก่อน
รอปีลองอยู่
อุ้ยบัสโคตรฉลาดที่จอดเนี่ยแล้วมึงพีคแล้วมึงได้สอง
พี่ไม่ต้องจบปีเลยวะ
เจ็บบัสมันเจ็บชัวร์
เดี๋ยวพี่รู้เรื่องกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับดักไว้ดักไว้ดักปีลองไว้
ไอ้บัสเก็บอันติยิงหนึ่งชุบ
กล้าเราวันนั้นดูหลังให้อยู่
โอเคพี่
บัสมันได้ตรงกลางหมดเลยนะ
มันได้ตรงกลางหมดเลยพี่
ใช่ได้ตรงกลางหมดเลย
ชิบหายแล้วกูโดดเดียวเดียว
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรมึงไหวอยู่แล้วมึงแม่นกว่ามันนี่อยู่นี่หมดเลย
เฮ้ยเพื่อนรู้เรื่อง
เฮ้ยเก็บระหว่างได้ชุบปะเนี่ย
เออว่างนะ
ต้องนะผมผมผมซูมก่อนผมว่ามันอยู่ใกล้
ปวดหัวอีก
เอายังตัดบีหน่อย
thirty seconds left.
ต้องนะ เอา เอ ได้นะ
มา
มาละ
สิบห้าวิอยู่หอตัวนึงอยู่หออยู่หอตัวนึง
Ten seconds left.
แม่เอ้ยสัตว์โอ้โหมันกระโดดเห็นกูอีก
Spike down A.
ไม่ทัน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  save save ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาแบบเดินเนียนๆมาเอ๊ะแม่งปล่อย ulti เลยเพี่
เดี๋ยวควันก่อนเดี๋ยวควันก่อนแป๊บนึง
รอรอรอ
เฮ้ยมีใกล้ใกล้ใกล้สไนใกล้สไน
มันตายแล้ว
มี
ไอ้หน้าหนังแตก
อยู่หออยู่หออยู่หอเจฟชัวร์
เซเว่น
วางได้พี่
โอ้โหหลังบอมหลังบอมโอ้โหโอ้โห
Player standing. Spike down A.
พร้อมยัง
สมกสมกสมก
สโมกสโมกสวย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 เดินหน่อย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 
เดินตาม
แล้วกันแล้วกันเฮ้ยทำอะไรอะ
วอได้บัสวอได้
วอเพื่อน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
สวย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 
เฮ้ยระวังระวังมันเหมือนอีกตัวนึงเลยอะ
ตัวห้องน้ำอีกทีนะ
ถ่ายมาได้ไหมถ่ายมาได้ไหมพักพวก
มีฮิววะมีฮิววะมีฮิววะ
มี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 เพื่อนเอาไปหนึ่งดอกโอ้ยเหอะกูอีกแล้วให้คนที่ผิด
ยังไม่เห็นพี่ตัวนั้น
มันเป็นฉันและคนที่ทิ้งเธอคือฉันเอง
เสียงจากไหนวะ
ดีดีดีเน็ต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 ข้างใน
ฮะเออเอาเอาเอาให้มันดิ
เอามันพี่
สองสองถ้วยนะ
มึงก็ตายเลยนะมือกู
สวยพี่บูมพี่แม่น
เฮ้ยจิบหายแล้วตายห่าหมดจนควาย
ผมไม่มันเจ็บหรอก
มันรายการมันแม่นด้วยดิ
เฮ้ยเราจนนะเราจนนะ
ทันเหรอเฮ้ยนกอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเดินเจ็บเดินมันโดนสโลนี่หว่า
แฟดบัสแฟด
แฟดพ่อมึงไอ้สัตว์กูมีน้ำแข็งเนี่ยโอ้โห
ซ้ายเกียร์
โอ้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 เอาเลยเพื่อนกล้า
ไปซ้ายไม่เห็นแล้ว
รอแป๊บนึง
ช่วยพวกมา
ช่วยไม่ได้
Spike down B.
ลองแฟดลองแฟด
ลบโย
ตาย
เฮ้ยบิมบิมบิม
หลังมาหลังมาหลังมา
อยู่ไหนบี้มาโอเค
หลังนีออน
บินครึ่งแล้ว
โอเคเรากัน
อ่ะเฮ้ยมีตัวนึงมี
เฮ้ย อ้า
กำบอกำบอ
จะได้ยิงอยู่แล้วอีก
Last player standing. One enemy remaining.
โอกาสสุดท้าย
โอ้โหมันปาด มึงชุบกูมาทำไมวะมัน
ไอ้เหี้ยแม่กูคิดว่าแม่งจะแฟดมาเดินปาดโง่
If you are not doing well, keep trying. We must keep
ๆโหเพื่อนเอ้ยไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยคือไม่ถ้าเกิดมันแฟดออกมาเหี้ยแล้วมันปาดเหี้ยพอแฟดมันแตกปุ๊บกูปาดไปมึงรอดแต่คือพอกูแอบไปไม่แฟดสักทีมันยิงมึงก่อนมา ภาพที่กูคิดไว้
มันใช้เป็นสองลูกแล้วบัส
ใช่เหรอไม่บอกกูเหรอ
ไอแคนไบเน็กไอแคนไบเน็ก
ก็ลูกแรกมันแฟดเช็คลองแล้วอีกลูกหนึ่งที่ที่กูตายอ่ะ
เฮ้ยครับครับครับ
เฮ้ยจิมมี่ใจเย็น ไปพี่เก็บสวยพี่
ใช่
เฮ้ยตันมาตันมา
เฮ้ย
ใช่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 
ก้าวไปก้าว
ช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ไปก้าวไปก้าวหนึ่ง
ไป
สอง
แม่งปืนมันอยู่ไหนวะ
พี่เจ็บแล้ว
Spike down A.
มันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
สวยช็อตตัวนึง
Last player standing.
ตัวตัว
ตัวนึงตัวนึงสองตัวเลยครบแล้ว
โอ้โหเย็ดแม่แม่งแม่งยิงชั่วกูแต่ละช็อตนะ เย็ดแม่กูลูกแค่นี้ คมมากกับกูเนี่ยคมมาก
แคนไบเน็กไอแคนไบเน็กเชียวเชียว
ไปใกล้ใกล้พี่ใกล้
ดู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 
โอ้โหแม่งตีสวนเลยว่ะไอ้เหี้ย หนีตาเกชิหนี
Found one.
ตัว รอบุญได้
เฮ้ย โอ้ยกล้าตายห่า
สามสาม
มีตัวมีตัว
เดี๋ยว
อยู่นี่สามอยู่นี่สามอยู่นี่สาม
อยู่นี่สามเหรอ
เออ
ล็อกให้อยู่ล็อก
บิมบิมอยู่บีคนเดียว
ให้มันระแวงก่อนให้มันระแวงก่อนล็อกขวาไว้ล็อกขวาไว้หน่อย
ล็อกขวาอยู่นะ
โอเค
มาหลังปะวะ
เดี๋ยวขยับไปข้างหน้า
เมื่อกี้ใกล้ห้องน้ำมีใกล้ห้องน้ำมาบุ๋ม
เคเว่นปะ
อยู่ไกลๆหมดเลย
เฮ้ยโดดหลังบอม
โดนหลังบอมชัวร์ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนวะ
แท่นมันคือแท่นมันคือแท่น
โอ้ยสัตว์สวยก้าพร้อมยังพร้อมยัง
อันนี้หน้าห้องน้ำอันนี้หน้าห้องน้ำ
สวยเช็คไว้เช็ค
ยอเคลียร์
โอเคมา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 
ทีเมียตีบัส
ดูหลังบอมให้อยู่ระวังอยู่ห้องหน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
Spike down A.
รอก่อน
ระวังฮอระวังฮอระวังฮอ
ไปบีกันไปบีกันไปบีกัน
ไปดิไป
อันมาแฮ่ เฮ้ย
Standing. One
สวยก้า
Spike down B.
แชมเบอร์ว่ะ
Spike planted.
ได้อยู่กะ
แต่นัดเดียวหอยก้ามันเคยพลาด
ใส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  พักบอมให้แล้วใจเย็นเฮ้ย แน่ใจเหรอ เฮ้ยว้าวโอ้ my god ทำไมมันยิงไอ้กาไม่โดนส่วนกูอ่ะอ่ะ กูเดินไปอ่ะ